คุณตาคุณยายว่าหยังครับนี่
ยายมาฝาก
อ๋อครับครับครับ
คุณตาลงชื่อ เดี๋ยวพี่นั่งรอสักครู่นะคะ คุณตาลงชื่อนะคะ ชื่อด้านหน้าด้านหลังจ้ะ
คุณตาโอนเงินไปให้ไผครับ ให้คุณตา คุณตาโอนเงินไปให้ผู้ใด
ลูกสาว
อยู่ไสครับ
อยู่กรุงเทพ
อ๋อครับ ปกติคุณตาก็ฝากเงินไว้ ธ.ก.ส.นี่บ่ครับ
แม่นนะ
แม่นครับคุณยายฝากนี่แหละครับ มันฝากมันสะดวกสบายแล้วก็คุณยายคุณตามาดูครับ โอนต่างธนาคารก็ได้เนาะ คุณตาโอนไปให้บ่แม่นธนาคาร ธ.ก.ส.เนาะ อ๋อ ผมก็ทราบว่าถามคุณยาย คุณยายก็ตอบ คุณตาคุณยายมา เป็นลูกค้า เงินฝาก ธ.ก.ส.นะครับ วันนี้มีความจำเป็น มาถอนเงินไปให้ลูกสาวอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ใช้บริการ โอนเงินจาก ธ.ก.ส.ไปแบงก์กสิกรเลย บ่ต้องถือไปไกลเนาะยายเนาะบ่ต้องถือข้ามทางให้มันยากเนาะบ่อันตรายนะครับ
สบายดีเขารู้จักจริง
แม่นครับ เมื่อกี้ไผแนะนำให้โอนอยู่นี่
ลูกสาวนี่แหละ
อ๋อ
เขาถามอยู่
อ๋อ เมื่อกี้พนักงานธนาคารแนะนำนะครับ แต่คุณยาย
แนะนำ
ก็ยังบ่มั่นใจก็เลยไปโทรถามลูกสาวนะครับ ลูกสาวว่าโอ้นี่โลดมันสะดวกสบายมั้ครับนะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกสาวคุณยายนะครับที่เข้าใจระบบ ธนาคารแล้วก็ ลดความเสี่ยงของคุณตาคุณยายนะครับเนาะ คุณตาคุณยายผมเอาคลิปนี้ลง ให้ผู้อื่นเบิ่งเป็นตัวอย่างได้บ่ครับ เนาะได้เนาะยายเนาะตาเนาะให้หมู่ให้เบิ่งฮู้ว่ามันโอนเงินจาก ธ.ก.ส.ไปธนาคารอื่นได้เนาะ คุณยายอนุญาตเนาะคุณตาอนุญาตเนาะ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ โอเคเนาะคุณยายคุณตาปลอดภัยเนาะครับเนาะสบายเรียบร้อยแล้วครับข้าวเดียว ขอบคุณที่มาใช้บริการ ธ.ก.ส.นะครับ ขอบคุณครับ